อายุเยอะทำวีเนียร์ได้ไหมสำหรับใครที่มีปัญหาฟันแตกฟันห่างหรือฟันที่มีสีดูหมองคล้ำรวมถึงฟันดูมีอายุสามารถรักษาได้ด้วยการทำวีเนียร์ครับหรือการเคลือบผิวฟันเช่นกันซึ่งเป็นการทำให้สวยงามโดยไม่ต้องจัดฟันและนิยมทำในส่วนของฟันหน้าโดยวัสดุที่มีความบางและมีรูปร่างที่คล้ายฟันครับและการทำวีเนียร์นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุผู้สูงอายุก็สามารถทำได้นะครับแต่ทันตแพทย์จะดูแลสุขภาพฟันและช่องปากว่ายังแข็งแรงดีอยู่หรือไม่ถ้าแข็งแรงดีก็สามารถทำวีเนียร์ได้ครับและการทำวีเนียร์นับเป็นตัวเลือกการรักษาที่น่าสนใจสำหรับผู้สูงอายุครับเพราะสามารถแก้ปัญหาฟันที่ผิดปกติให้สวยงามสร้างรอยยิ้มและช่วยให้ดูอ่อนวัยได้ครับวีเนียร์ช่วยแก้ปัญหาของฟันผู้สูงอายุได้อย่างไรบ้างในฟันของผู้สูงอายุอาจเปลี่ยนสีหรือรูปร่างไปตามวัยเช่นเกิดสีฟันเหลืองหรือการเสื่อมสภาพของฟันการทำวีเนียร์สามารถช่วยปกปิดความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ทำให้ฟันดูสวยงามและมีความสม่ำเสมอมากขึ้นในผู้สูงอายุบางรายอาจสูญเสียฟันไปบางส่วนจากฟันผุหรืออุบัติเหตุการทำวีเนียร์สามารถช่วยทดแทนฟันที่หายไปได้ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นครับโดยวีเนียร์นะครับจะแบ่งเป็นหลักๆสองประเภทก็คือวีเนียร์พอร์ซเลนหรือวีเนียร์เซรามิกครับเป็นวีเนียร์ที่ให้ความเงางามเหมือนฟันจริงสามารถเลือกความขาวได้หลายระดับและไม่ค่อยดูดซับสีของอาหารซึ่งอายุการใช้งานเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่าสิบปีขึ้นไปเลยครับส่วนวีเนียร์คอมโพสิตนะครับเป็นวีเนียร์ที่ทำจากวัสดุอุดฟันซึ่งอาจให้ความขาวไม่มากเท่ากับวีเนียร์พอร์ซเลนความสวยงามไม่เท่าครับแต่ว่าจะมีราคาที่ถูกกว่ามากครับโดยอายุการใช้งานของวีเนียร์คอมโพสิตจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีครับทั้งนี้ระยะเวลาในการใช้งานวีเนียร์พอร์ซเลนและวีเนียร์คอมโพสิตขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาและความระมัดระวังในการใช้งานนะครับวีเนียร์ช่วยแก้ปัญหาฟันหลากหลายรูปแบบทั้งสีฟันขนาดรูปร่างและลักษณะของฟันที่ผิดปกติได้และวีเนียร์สามารถทำได้หลายช่วงวัยไม่เว้นแต่ผู้สูงอายุขอแค่มีสุขภาพเหงือกและฟันที่แข็งแรงก็สามารถทำได้แล้วครับและสำหรับใครที่สนใจอยากทำวีเนียร์กับ ยัวร์สไมล์ Dental Clinic เรามีคุณหมอเฉพาะทางนะครับซึ่งสามารถเข้ามาได้ที่เพจ ยัวร์สไมล์ Dental Clinic จังหวัดฉะเชิงเทราหรือโทร ศูนย์ หก สาม ห้า หก สาม เก้า ห้า สาม หก เพราะสุขภาพช่องปากเป็นเรื่องที่สำคัญ